ลูกชิ้นปลา ร้านก๋วยเตี๋ยว ปลาแป๊ะตีนะครับ ที่หาดใหญ่นะครับ ร้านนี้จะอยู่ตรงข้ามกับโรงแรม เจ บี หาดใหญ่นะครับที่พักลุงคืนนี้นะครับ ก็เลยสั่งปลามา ลวกจิ้มมานะครับปลากระพงลวกจิ้มนะครับ อืม นี่ นี่ครับน้ำจิ้ม เนี่ยครับปลากระพงสดๆใหม่ๆนะครับ แล้วก็นุ่มๆขาวนะครับน้ำเข้มข้นนะครับ ถ้ามีโอกาสมาหาดใหญ่นะครับแนะนำร้านนี้นะครับอร่อย นี่ ชัดๆเลยตัวใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆนะครับ กินได้หมดเลย
อะไรอีกแล้วลูก เออ อะไรลูก แล้วใครตีมาลูก ใครตีมาลูก หมาม่าตีก่อนเหรอแล้วลงมา เออแล้วทำไมลูกไม่พูดดีๆอ่ะลูก ทำไมลูกไม่พูดดีๆอ่ะลูก ทำไมต้องร้องอ่ะ อ๋อเดี๋ยวมาม่าจะตีให้ลูกมา มา ใครตีมาก่อนร้องร้องเพราะอะไรบอกก่อน มันร้องเพราะอะไร คนเขาก็เหนื่อยกันลูก ป้าก็เหนื่อยลูกป้าทำงานป้าก็เหนื่อยลูก อารมณ์หมายถึงมันร้องไห้จะโวยวายมันร้องไห้เป็นไรอะลูก อ่า ที่บ่นก็ยัง โมโหยัง หัวร้อนยัง อยากจะร้องใช่ไหมร้องหน่อยลูกร้องร้องให้เป็นครับลูก ไม่มีก็ก็ไม่มีก็ช่างมันลูกเออไม่มีสีเขียวสีแดงก็ช่างมัน เออ ไม่มีก็ช่างมันเออ ก็ไม่ต้องทำ
ไม่เอาไม่ต้องตาม
แล้วอยู่ไหนอ่ะ
ป๊าป๊าเป็นคนเอาไปเอง ป๊าป๊าเป็นคนจัดเอง
ป้าก็ไม่รู้ลูก
ป๊าป๊าเป็นคนจัดเองวันที่ป๊าป๊าเอาไปหมดมา
ใช่ ไปหาดูที่โต๊ะเธอถ้าไม่มีก็ไม่มี
หมดมันไม่มี
อ๋ออยู่ที่โรงเรียน
ทั้งหมดมันไม่มีมันอยู่ที่บ้านป๊าป๊าไม่เคยเอาไปที่โรงเรียนป๊าป๊าไม่เคยจัดสมุดให้เล่นน่ะ สมุดที่ป๊าป๊าซื้อมา ที่ป๊าป๊าซื้อ